สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพากันมาเก็บปลา เพิ่นสูบน้ำใส่นา เพิ่นก็เลยสิมาเก็บปลา เพิ่นสูบใกล้สิแห้งแล้วจ้ะ เนี่ย ก็เลยพามาชมบรรยากาศ อยากไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่จ้ะสดๆ แต่ว่ามันเน็ตบ่ค่อยดี ถ้ามันอยู่ใกล้ภู ก็เลยต้องเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งแบบนี้ มันบรรยากาศธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ บ้านนอกก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ชีวิตชาวนาบ้านนอกบ้านๆแบบนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งเสียงเพิ่นสูบน้ำ ข้าวเพิ่นงามเด้อแถวเนี้ย เพิ่นตัดหญ้า นี่แหละวิถีชาวนาเราก็จะเป็นแบบนี้อะ ยามไร่ยามนาเพิ่นก็มาเฮ็ดนา ยามแล้งเพิ่นก็เข้ามาอยู่บ้าน อู้ เห็นมีเห็ดพร้อม บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ อภินันท์ อภินันท์รอเก็บปลา รอเก็บปลา รอเก็บปลาซอยปู่ สิมีบ่บุล่ะ อ๋อ หนองนี่ อึบ เป็นตามีปลาบ่แว่น เป็นตามีปลาบ่ ฮะ โอ้ย
ปลาไง
<laughs> ตกน้ำ <laughs> อ๋อ นี่ติสระ ฮอดแล้วสระ ฮะ สระตินี่ อ๋อ เพิ่นสูบน้ำ
สูบน้ำแห้งแล้ว
น้ำออกเบิดแล้ว อ๋อ น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งแล้วผุนชาวไงนึงพุ่นน่ะ ต้องมีปลาคอใหญ่ซ้ำขาแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ล่ะจ้ะ สระที่ว่าเพิ่นสูบน้ำออก แล้วก็สิลงไปงมเบิ่งปลานี่ล่ะเนี่ย มันจะมีบ่ หญ้าหลายเนาะ
หญ้าอย่างหลายเนาะ
บัวก็มี นี่ล่ะจ้ะ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่
ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอา
เนี่ย เพิ่นสูบน้ำออก แห้งแล้ว แห้งแล้ว มีบ่บุล่ะปลา โอ้ แปลว่าน้ำขึ้นฮอดพี้เด้เนาะแว่น ครับ บรรยากาศ แดดดีๆ จ้าเอ๋
บรรยากาศสุดยอดครับ
<laughs> บรรยากาศสุดยอด
เอาพี่
บรรยากาศสุดยอดเลย สิมีปลาให้เก็บบ่ล่ะ มีแต่ใบหญ้าหลายๆ พี่น้องเอ้ย หญ้าหลายอีหลี เพิ่นจนได้ตัดอะ เบิ่งเพิ่นตัด เพิ่นตัดหญ้าออก เพื่อบ่เห็นปลา โอเคค่ะ เสียงมันดังเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปจับปลาจ้ะ